สวัสดีครับ วันนี้พบกับน้องนอนนะครับน้องนอนจะพาทุกคนมาดูบ้านนะครับ ใจกลางเมืองขอนแก่นนะครับทำเลทองนะครับ อยู่ในชุมชนโนนทันนะครับ ห่างจากตลาดโนนทันเพียงแค่ 400 เมตรนะครับ เรามาดูกันเลยนะครับ ข้างในน่าสนใจแค่ไหนครับ
Wanna scream, I just wanna explode.
เข้ามาก็จะเป็นห้องโถงนะครับ ห้องโถงอากาศดี เราไปดู ส่วนข้างในกันนะครับ เข้ามาก็จะเจอห้องนอนนะครับ ห้องนอนที่หนึ่งนะครับกว้างนะครับ
I just wanna let go.
ครับข้างล่างก็จะมีหนึ่งห้องน้ำนะครับหนึ่งห้องน้ำแล้วก็ ตัวบ้านจะเป็นสองชั้นนะครับ เป็นกึ่งไม้ ข้างบนจะเป็นไม้นะครับ เดี๋ยวเราไปดูข้างบนกันนะครับ มาครับ มาดูข้างบนกันนะครับ ข้างบนข้างหน้าจะเป็นห้องโถงนะครับ ห้องโถงแล้วก็จะมี ข้างในเป็นอีกหนึ่งห้องนอนนะครับ สภาพโอเคเลยสำหรับราคานี้นะครับ
โอเคครับ เดี๋ยวเราไปดูด้านล่างกันต่อนะครับ มีหลังบ้านพื้นที่กว้างมากนะครับ อยากให้ทุกคนได้ดูนะครับ ตามมาเลย
ครับเรามาดูด้านหลังกันนะครับ ด้านหลังพื้นที่กว้างขวางมากนะครับ สามารถทำเป็นห้องครัว built-in ได้ หรือว่าอาจจะทำเป็นห้องอีกห้องหนึ่งได้นะครับ และมีพื้นที่บริเวณด้านข้างบ้านจอดรถได้สบายครับ
I just wanna let go.
เดี๋ยวเราไปดูบริเวณรอบข้างบ้านนะครับ พื้นที่กว้างขวางมากครับ มาดูกันเลย นี่นะครับ ด้านข้าง ฝั่งนี้นะครับ โล่งนะครับ
เนื้อที่แปลงนี้มีขนาด 61.7 ตารางวา ย่านใจกลางเมืองขอนแก่น ราคาสุดคุ้ม จัดไปเลยเพียง 1.79 ล้านบาทเท่านั้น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 